The Moment วันนี้นำเสนอเรื่องภูมิธรรม ดันกฎหมายคอมเพล็กซ์ 9 เมษายนนี้ชี้หาเม็ดเงินเข้าประเทศรับมือมะกัน ด้านไหมข้องใจ เร่งรีบเพื่อดีลกลุ่มทุน นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงกรณีที่สภาผู้แทนราษฎรเตรียมพิจารณาร่างกฎหมาย พระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ในวันที่ 9 เมษายนนี้ ว่ารัฐบาลทำหน้าที่พยายามดูแลเงื่อนไขต่างๆ หากพรรคฝ่ายค้านมีความเห็นก็ควรจะสู้กันในสภาในการเสนอความเห็นที่แตกต่างกัน เพื่อให้สภาพิจารณาเมื่อเรายอมรับในระบอบประชาธิปไตย และยอมรับว่ากระบวนการรัฐสภาคือจุดสำคัญในการแก้ไขปัญหา ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของรัฐสภา แต่กระบวนการที่มาจากนอกสภาตนเองไม่ว่าและไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งถือว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย เพียงแต่อย่ามองแค่ว่าการมายืนอยู่หน้าสภาแล้วเหมารวม ว่านี่คือเสียงของประชาชน เพราะเสียงของประชาชนที่แท้จริงคือทั่วประเทศ การเดินหน้าร่างกฎหมายดังกล่าว ถือเป็นการหามาตรการป้องกันให้ดี ไม่ใช่มาคัดค้านหัวชนฝา เพราะจริงๆแล้วไม่ใช่การยุยงให้คนเข้ามาใช้ หรือติดการพนัน เพราะไม่ใช่ใครก็เข้าคาสิโนได้ เด็กที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ก็ไม่สามารถเข้าได้ หรือรายได้น้อยกว่าเกณฑ์ก็เข้าไม่ได้ ซึ่งทุกอย่างไม่ได้มีขาว ไม่ได้มีดำเพียงอย่างเดียว ต้องใช้มาตรการแก้ไขปัญหาดีกว่า มาคัดค้านโดยไม่รู้เรื่องอะไร และโลกวันนี้สิ่งสำคัญ สหรัฐอเมริกามีมาตรการด้านภาษี ถือเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เพราะจะกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงกับประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก อย่างประเทศสิงคโปร์ ที่นายกรัฐมนตรีได้ออกมาแจ้งเตือนประชาชน เตรียมตัวรับมือกับผลกระทบ ซึ่งขนาดสิงคโปร์โดนเรียกเก็บภาษีนำเข้าเพียง 10% แต่ประเทศไทยโดนถึง 36% ซึ่ง Entertainment Complex นี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เพิ่มรายได้ สร้างเม็ดเงินให้มากขึ้นในระบบ นายภูมิธรรมกล่าว ขณะที่นางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคประชาชน กล่าวถึงข้อกล่าวหาว่ารัฐบาลเร่งรัดเรื่องนี้ ว่าเร่งรัดมาก เพราะมีการเลื่อนลัดคิวกฎหมายที่รอพิจารณาถึง 4 ฉบับ ซึ่งเราไม่เห็นว่าเรื่องนี้มีความจำเป็นเร่งด่วน เพราะถึงแม้กฎหมายจะผ่าน แต่กว่าจะมีการก่อสร้างและเริ่มเปิดใช้จริงคงไม่ต่ำกว่า 5 ปี จึงสงสัยว่าทำไมต้องมีการเริ่มตอนนี้ เมื่อถามว่ามองว่าจะมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ นางสาวสิริกัญญากล่าวว่า เราตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าที่ต้องเร่งด่วนขนาดนี้เพราะมีข้อตกลงอะไรกับกลุ่มทุนไว้แล้วหรือไม่ ถึงต้องให้เสร็จในสมัยประชุมนี้ อย่างไรก็ตามการที่คาสิโนจะได้เริ่มสร้าง เชื่อว่าไม่น่าจะทันในรัฐบาลชุดนี้อยู่แล้ว แต่คงทำให้เจรจากับกลุ่มทุนง่ายขึ้น